เพ็ดหูนูนี่ซุบหนาเขาหิดหูนูเราจะกดไดบมันจะเกิดขึ้นตามคอนมาหัวเลยจะขวดเหนยเลียว่าขวดเหน่อยกัหลตีหมายเนาะกดไฟดีกหัว กว่าให้มันสุกได้ทุกคนโอ้สุกอิกแลวแอมสุด,อสด,อสดหอมเนาะหลายน่อยหนึ่งสบายดีสบายดีทิตาซาเราไตเด้อสบายดีเบิร์สกุลสกุลโรดแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องข้นนำเด้อม์วันนี้ิตาสะเห็ดกับเขาคือเกาเรสกุลเจิงตั้งแต่ไปตาดมาลิตาบอะไรเขาไปเห็ดกับเขาเลยวันนี้ิตาจะเห็ด ก่อยเฮ็ดขาวอะไรกัตำเจวีวเฮ็ดปึ๊บปึ๊บป๊บกับแก่นี่เฮ็ดก,กับแก่ทุกคนนี่ตาทาเล็บเนาะซีแรงสคัคกันเนี่ยเนี่ยติตาจะมาอ,อุ่นก็นน้ำปานี่ตาเลยหนึ่งเนี่ยเรบนี่ ส่วนเฮ็ดกับแก่น่ะนี่ตาจะขวเอาส่วนโกบิตาจะใส่คีออรเลยกะปี๋แหงๆน้อนนึงเนาะตำใส่กับแก้วเฮ็ดเป็นสีเสือนี่ตาไหนบ้านนี้หนึ่งไหนม้านบุได้แต่ก็อยากกินอ่ะตำแจ้ว าตามใส่ยพริีกแห่งเลืลอตะโกนมันจังพร้อม ปั่นออกสิด้วยเพราะว่าเฮ็ดนี่ลิสตาเหลือเก็บส่วงฟน้นนเก็บส่วงแบบว่าเป็นแดดสิมันกัดสีแห้งเนาะตะแซ่บไปจะแซ่บเฮ็บคือเฮ็ดอ้าวอย่าเบิรดเฮ็ดคุณเอ้ยเฮ็ดกับแกปวดเนาะตั้งแต่ไปตาดมาหันลิสตาบวกใอยเลยเขาขั้วแล้วกากะเฮ็ดคลิปอย่างอื่นไปเลยเนาะ สว่วนจะได้ดีตั้งแต่มากตแต่ตาดขมึดนะนิตาของู้สึแบบเมื่อยพี้ยแห้งอะไรนตากับแบบกินร้ายเลยเราเนี่ยแบบพักคนน้าแล้วก็กินร้ายเนาะก็ได้แบบแบบเพื่อเห็นทุกคนแบบตุยขึ้นแมนบอเป็นไงวันนี้ในวันนำหนักน่ตาขึ้นนานี่แบบไม่ได้นำหนัาขึ้นจะขึ้นหนาก็เลยหน้าจะขึ้นกน,น,น้วยขืนกลเป็นกลน้วยโตเลยทุกคนเนาะก็เลยเป็นแบบ แตลกมันบอกรันนักลิตาถึงเอ่อลิตาสิบเปียนในการไปเลาทุกคนข้าหักงวาสิบผ้าพอม่พี่น้องในว่าเอฟซีของลิตานะในดินตาเน,นี่ยังกะผ้าไปแบบที่แบบว่าไก่ได้จกิกน้อยได้การสิบพา้าไปแบบสูชีวิตได้เพราะแบว่าแบเถอสิว่ามีชีวิตหรอีใน,นเบือง,งก็เนาว่าไก่ไหลนะโม ส่วนเฮ็ดนะนี่ปาจะจีกเอาเนาะไม่บ่กสอดจีกเอาดีกคนแล้วทุกคนเนาะจะจีกเอาเดี๋ยวเฮ็ดตัวนี้กับหัวอุ้ยคือซึกว่าเฮ็ดกับเขาส่วนนี้คูอซึกว่านิตาเฮ็ดแต่กอ่อยเป็นส่วนใหญ่เนี่ยบอกตอนแรกก็เฮ็ดกอยหมูตอนว่าก็เฮ็ดเอ่อกอยหมืินไม่จะสินะตอนว่าก็เฮ็ดเป็นอุ้ยกอยเฮ็ด ส่วนนี้นี่จก่อยทุกคนเนาะมาคอยอ่ะมีมีน่อันอื่นันรลายอ่ะก่วยกับตำเจียวจีจะน,อ,นอ,อยมีห้องสวงยามักเรนหนอนตาเพราะว่ามักเรนหนอยตาพวงเป็นหมากทุกคนอีก่ประมาณจิตทิต,ทต,ทตปลายหนาจะสูบกระเทืเกียวได้ตำเจียวมังเรนนอนเนี่ยบอกเรวีเล็ดก็ได้ทุกคนหอดหอดจีตัวใหญ่ละตัวอันอื่นนอกจากจีหอเนานะ มันแบบว่าเฮ็ดนี่มันแบบกร่อยมันเสบสภาว่าแกงกะบอปนัยเพราะว่ามันอยากอันนี้แห้งนะเอาเคร่องคัน่าแกะแต่กะแบบแกงกะวอวอเสะกันซะแค่นี้จะเฮ็ดซุปหรือว่ากร่อยเออมันคือกันเนาะ หนีคนโตกับอากาศเย็นคันเย็นร้ายดีตากะมาเป็นบาราตะท,ทกคนนี่าเปรี้ยในตาเดิเดดดอดคนนี้เนาะแกจกดนะคะจะมาเลยก่อยเลยขาตรงหน้าก่อนเนาะก,ก็จะก้อยรงใส่เพียงนึงพอพอแต่ให้มันหอมสิ่นี่ มะนาวใส่พอเต็มมันหอมมัใส่ได้เ,ดเติมเปียงนู่นอ่นนออันนี้เนาะตอทีเขาขวัวเลยทุกคนชิดีได้เลยเนาะขาวหัวเจ็าเสียตอทีผิดปรนนิดนง่ง ก้อยเห็ดก้อยเห็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่โอ้อพักวอลิตาแห่งดีแสบิมตาด้วยโอเคทุกคนถ้าจะมาซีมกันเถิดจังไหร่อืมอ,อ,อ่อนอ่อนอะ มันมั่งมเอาวมาผูวมะนามอยากหอมมา,มา,า,มา,า,มาสิเ้เนี่ยเพียงหนึ่งก้อเนี่มะนาวหรือมันบาอยากนั่มีิตาจะใส่น้ำปลาพราะว่าิตาบริใส่เอ่อบริใส่เกลือ อ๋อเนาะได้ป็นี้ก็จะเขยมเลยนี่น่าจะพอดีเลยเนาะทุกคนเน,ะนาะแล้วจะมตาตักใสจ่จานกันเลยจานใหญ่ด้วยเอ่อ่วนเป็นพักกินกัฟปิสาจะจัดน้ำลังเนาะ ตีพวกปวัวไหวต่ำใส่เยนัว,วดวยกว นี่แบบนี้เลยเดี๋ยวเาจะมาตำพบกันเลยเนาะเพราะว่าต้มเหมี่ยนที่ได้มันกันบดตำใสก็ได้ลปตาก็ได้มาตำจันกันเลยเสีจนัวดีเ็กใส่ครบบางคนก็จะกินบางคนก็จะบ่กินเนาะคบแต่ว่าลิตาเป็นคนที่ว่ากินบบเรือกินในเบิร์แบบเป็นคนแบบกินง่ายแห้งเลยทุกคน าม,มาเราจะเดือดปรุงปรุงก็คือเกาทุกคนน,นี่จ๋าเปล่งหนวก่อนเลยสูตรสูตรสูตรตึงคือเปล่งหนวก่อนต่อทีแบบฟีดเนาะไม่หนึ่งทุกคนจะอเฮ็ดเพสจนเกินไปเดี๋ยวปุรีปุรีปุรีป,ปีนต่อทีเกลืออุ้ยอุ้ยเข็มบหมดจกักเนาะหัวเซีทุรูกับพวกเห็ดป่ะปีนก่อนเลยเอาไฟมันแห็นมันจะไหม มาตำเลยนะนาายทุกคนอาสาอันกนรัว้าวโมเมนต์ไนะจับซื้อตาบม,มุนเลยเนาะรต่ว่าตาบม,มุนไม่กินเนี่ยดาาักขาโคตำกุกบเสฮิทหนู คนพักเข้าใหม่เด้อเนาะเพราะมอเตอตั้จนพักใหม่หมดเลยโอเคเรียบร้อยลีต่าจะมาส่อยด้วยเก็ดกับแกร่ตาั้มมาเนี่ ใส่เห็ดในเ้ือจักหน่อยทุกคนเอ๋ยเรียบร้อยแล้วทุกคนเจล็ดเห็ดกับแกลของลิตาได้เบิง่งนี่ป้าุกคนเ,เกี่ยมไปไปวยขาตมกันเลยทุกคนทุกทายกันได้เพิ่มอีกมิโนหนึงคือว้านเนาะพ่อเฮ่ากับยากกินแกล้งน้องใหม่สมเซอร์ิตาก็ต้องในแกล้งน้อยหนึ่ง,ง,ง<ม>บุรายนะ<ม>ทุกคนเนาะแกล้งลงไปทุกคนแกล้ง,งลงไป แกงไหนึ่งบะแกงลายแกงัพ่ออะไรสดหนา่หนึ่งเนพะราะว่ามีแต่มิโนดเจล,ลโอ้กว่าอะไรครูยูุมก้นกล่องนีิตาเปินยังวะนาหลอนอยู่นี่นาเรื่องเรืร่องเฉียงเมีนดิตานา หนึ่งในโมเมนต์แหละทุกคนเอ้ยเรียหาวเราจะเกี่ยมเอา,าอุปกรณ์จีฮาสาหิตท,ท้องกินไปด่าก่อนนองสักคนเนาะแข้งเออสวยไปก่อนเลยเนาะร <c oughs> ุ่มปรุ่โปล่ยั้มซาสมน้อยสมแล้อ่ะ รางกล้วยรังจานก่อนเด้อทุกคนเนาะปึ๊บปื๊บปื๊บปื๊บใส่ได้ในนึงเก็บแดก็ต้องรากไปด้วยก่อนจะไปกินเผาเนาะทุกคนเนาะเพราแม่เขาบอกว่าเขาใส่ถั่วใส่จานได้เวลาที่กินเขาต้องรากไว้ด้วยก่นที่ตาพี่เขาเลยว่าถ้าผิดกินนะที่ตาจะใส่ถั่วใส่จานลายแบบก็จะถูกเลิกกับในการดกิน เห็ดลายยางีติตาใสได้ปีกเรื่องหมอง้อนิตาเห็ดกินมึงใส่เบิดไปซ้ำหน่อยนะเรื่องเสือทุกคนน่ะนิตาเห็ด,อ,หด,อ,หดอย่าบอกว่าเกินเลเวลรางถวยนี่ก็เป็นการยากสำหรับลิตาทุกคนแป๊บเดียวกระเดียบรวดเร็วทันใจต้องลิตาที่ใส่ปากมาชรา ฮัดหมอพัดแต่ทั้งในและทุกคนเ้ยทั้งหนองในดำกระเจ้าเนาะพอวัดิสาดังฟื้นวัไดไอดังทานหมอกระัดกรรมประหลัดปันนี่ ทุกคน้าส,สีมีเบิงแกงเราหม่สมบมก่อนเลยนเนาะโูดดีทุกคนตักเลยแงอยู่ทางนี้เด้อกล้องคนอยู่ทางนี้เด้อฮะตักแบบง,ง่าย โอเคเรียบร้อยไปหาก่อนกินก่อนเลยผักกระเราบ่าเต้า นาะก็ว่าอยู่เฮ็ดผิดแหละ ย่าเห็ดรนูเห็ดพิษต um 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 ูดเขาใส่ไปคีบที่ตาใจใบพวกบัวลงเนาะบริเวณตูดลงกันแหละวบอเออบริเวณตั้มร่นเลยโอ้หนามุรีเต็มเลยเนาะ โอเคทุกคนกคนีน่จ้าจะขอจบคลิปเพียงจำนี้เด้อขอบใจที่ติดตามนะครับส้มเราคิปหนาพอกันใหม่จะได้กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิ่จ้าในคลิปใหม่ต่อไปเลยทุกคนและสำหรับกับเขาวบุญินจะได้ก็นอย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อบ,บายหนาพอกันใหม่เด้อ